ออกมาตอบออกมาชี้แจงแล้วพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยสำหรับบูธจักรพันธ์ ลำเพลิน และบิ๊กกี้ศรีนานวลรวมถึงหม่อนศรีล่มลวงจากซานเล้าบันเทิงศิลป์บอกเลยว่าพี่น้องครับผมคลิปนี้หนุ่มจิระขออนุญาตอวยคณะหมอลำซานเล้าบันเทิงศิลป์แน่กันแล้วกัน มันมีหยังแน่มันเป็นแบบไหนแน่ปะจิระเล่นจิระเล่ามาสิเว้าสู่ฟัง สวัสดีครับพี่น้องขอต้อนรับเข้าสู่รายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหลาหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่ามื้อนี้เขาเว้าถึงคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์แน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะคือต้องบอกว่าหนุ่มจิระขอบอกตามตรงจากหัวใจ บ่น่าได้เมืองซานเล้าบันเทิงศิลป์ในฤดูกาลนี้ปี 2567ฮอด68 นี่พี่น้องครับ ยังไม่ได้เมืองสดๆหน้าเวทีแต่ว่าเชื่อว่าพี่น้องครับคอยติดตามคลิปติดตามเรื่องราวคนในโลกออนไลน์นี่อยู่ตลอดเลย แล้วก็รู้สึกว่าประทับใจ ประทับใจในฐานะของหัวหน้าวงก็คือจักรพันธ์ ลำเพลิน และประทับใจคณะตลกพี่น้องครับทีมตลกรู้สึกว่าอุ้ยเฮ็ดโชว์หยังคือดีแท้และมีความสามารถอีหลีนะครับโดยเฉพาะบิ๊กกี้ศรีนานวลเนาะแล้วก็เพิ่นชื่อว่าม่อนบ่ม่อนศรีบ่เอิดประมาณนั่นแหละพี่น้องครับถ้าเขาเอิ้นชื่อผิดอย่าด่าข่อยเด้อพี่น้องเด้อคือเอาจังซี่ดีกว่าพี่น้องครับผมหนุ่มจิระสิขออวยกันแล้วกันใช้คำว่าอวยเลยอวยไปทีละขั้นทีละตอนกันแล้วกันนะพี่น้องเนาะเริ่มต้นจากความเก่งความสามารถของจักรพันธ์ ลำเพลินเพิ่นออกมาเว้าไว้พี่น้องครับหนุ่มจิระขอมาเว้าต่อกันแล้วกันเนาะเพิ่นว่าจังซี่พี่น้องครับจักรพันธ์ ลำเพลินบอกว่าจากเด็กน้อยคนหนึ่งที่ครอบครัวยากจนพ่อแม่เป็นชาวไร่ชาวนาต้นทุนไม่มีเหมือนคนอื่นเขา แต่สิ่งที่ผมมีคือความตั้งใจและความมุ่งมานะจนทำให้ผมมีทุกวันนี้ซานเล้าบันเทิงศิลป์พื้นที่สร้างงานสร้างเงินให้คนข้างหลังอีกหลายๆคนได้มีกินมีใส่มีจุนเจือครอบครัวผมโคตรภูมิใจกับระยะเวลาก่อตั้งเพียงแค่2ปีเศษๆมาถึงมื้อนี้ดีที่สุดแล้วคือที่สุดแล้วอันนี้ต้องบอกว่า จักรพันธ์ ลำเพลินนี่เก่งอีหลีอายุเพิ่นกะเอาจริงเพิ่นกะไล่เลี่ยกับข่อยแหละพี่น้องครับห่างกันบ่หลายข่อยสิเป็นพี่เพิ่นอยู่ประมาณสักปีหนึ่ง2ปีประมาณนี้นะครับแต่ว่าเห็นถึงความสามารถในการบริหารวงในการบริหารทีมพี่น้องครับเอาเบื้องลึกเบื้องหลังอันนี้บ่แน่ใจดอกเนาะแต่ว่าภายใต้ของสื่อที่ออกมาข่อยรู้สึกว่าเอ้ยเราเก่งว่ะแล้วบัดที่นี่พี่น้องครับผมมาเว้าถึง อีกเรื่องหนึ่งก็คือตลกต้องบอกว่าปีนี้ตลกของคณะซานเล้าบันเทิงศิลป์โดดเด่นอีหลีอาจจะมาจากบิ๊กกี้ก็ได้หรือว่ามาจากทีมเพิ่นก็ได้พี่น้องครับซึ่งบิ๊กกี้เฮ็ดไว้ดีแฮงพี่น้องครับคือ อันช่วงนึงนี่เป็นไวรัลอยู่เด้ เรื่องอันไล่ปงไล่ปอบนี่ คือข่อยว่านี่คือตลกที่เป็นตลกพี่น้องครับผม มีเรื่องราว มีสตอรี่ แล้วมากไปกว่านั้นส่วนโตเด้อ อันนี้ส่วนโต อย่าด่าข่อย อย่าดราม่าข่อย คือข่อยชอบเวลามาเล่นตลกแล้วเล่นเป็นเรื่องเป็นราว บ่แม่นว่ามาเล่นตลกแล้วมาหยังเกาะ มาเล่นไปปุ๊บๆ แล้วไปเอาเงินหน้าเวที แล้วกลับมาเล่นเรื่องใหม่ เข้าใจอยู่ เข้าใจเรื่องบรรยากาศของการรับเงินหน้าเวทีอยู่ แต่ว่าบางเทื่ออรรถรสในความตลกอะมันหายไปพี่น้องครับ แต่ข่อยเบิ่งของทีมเนี่ย ทีมซานเล้าบันเทิงศิลป์นี่ มันตลกดีว่ะ มันดีว่ะ มันสนุกดีว่ะ ซึ่งข่อยว่าสิเว้าเรื่องราวนี่สักพักแล้วล่ะพี่น้องครับ แต่ว่าได้หยิบมาเว้าจักเทื่อ จนมื้อนี้ เว้าก็ได้ เอาเรื่องนี้มาเว้าดีกว่าจั่งซี้นะพี่น้องครับ อีกหนึ่งอย่างที่ข่อยมักบัดทีนี้พี่น้องครับ อันนี้ต้องบอกว่าข่อยเห็นด้วยกับในโซเชียลเด้อพี่น้องเด้อ ที่เพิ่นบอกว่าเนี่ย โชว์วัฒนธรรมเนี่ย เป็นวัฒนธรรมไหว้ครูลำกลอนเนี่ยของบิ๊กกี้ ศรีนานวลกับม่อนศรีลมลวงนี่ บอกเลยว่าโชว์นี่เลิศ เป็นการแบบทำน้อยแต่ได้มาก ทำถึงสำหรับข่อยนะครับพี่น้องครับ มาแฟนคลับหลายผู้หลายคนก็ชื่นชม แฟนคลับหลายผู้หลายคนก็บอกว่า อุ๊ย คือดี คือเลิศแท้ ดังนั้นพี่น้องครับ มาเบิ่งโชว์วัฒนธรรมไหว้ครูไป นี่แหละเพิ่นว่าตลกหยังเกาะ ตลกวัฒนธรรมพี่น้องครับผม ความยาวๆแหน่จักหน่อยเด้อ ขออนุญาตใส่คลิปมาจากนั่นล่ะพี่น้องครับผม ซานเล้าบันเทิงศิลป์เพิ่นนะฮะ เป็นโชว์วัฒนธรรมที่สำหรับส่วนตัวนี่ โอ้ รู้สึกว่าดี ไม่รู้ว่าเปิดไปนี่ติดลิขสิทธิ์หรือเปล่านะ ถ้าเกิดติดลิขสิทธิ์ขออนุญาตปิดเสียงแล้วก็ปิดภาพเด้อ <laughs> เนี่ย เพิ่นก็สิเอาแบบบรมครูต่างๆ พ่อปอสลาดน้อย คุณแม่ฉวีวรรณ ดำเนินบ่ หลายผู้หลายคนพี่น้องครับ ครูบาอาจารย์ทางด้านการหมอลำนี่แหละ หนุ่มจิระมักโชว์นี่ รู้สึกว่าเป็นโชว์ที่ลงตัว ทำน้อยๆ แต่มันได้มากอะไรอย่างเงี้ย ประมาณนี้นะฮะ
แล้วสาธุ สาธุ ละสาธุ กุกุสันโธ โกนาคมโน ละกัสสโป โคตโม อริยาเมตตโย ล้วนแต่หนอพุทโธ จงมาปกมาบัง สาธุสาคุณบิดามารดา ผู้อยู่เบื้องสูงหรือเบื้องต่ำ ทุกเช้าค่ำลูกขอไหว้วอนหา ละคุณครูบาอาจารย์ทุกรูปทุกนาม เทพผู้ปกปักรักษาท่านเทวาอารักษ์ เจ้าที่เจ้าฐานเจ้าบ้านเจ้าต้อง ผู้ข้าลำบ่ถึกป้องโปรดให้อโหสิ ละจักสิดีหรือบ่ดีขอมอบให้คนฟัง ละจักสิจังหรือบ่จัง ขอมอบให้คนเบิ่ง ผิดพลาดบาดหมาง ผู้ข้าขออโหสินำคุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ สาธุสาจงมาปกมาบัง จงมากั้งมาเหลื่อม ยามลำเนื้อไว้ โอ้ยละนอ พระคุณเอ๋ย
อุ้ย ลาวเฮ็ดดี ลาวเฮ็ดดีอีหลี ลาวเฮ็ดดีคัก คือน้อยๆ อ่ะ แต่ว่ามันรู้สึกแบบ มันทรงพลังอ่ะ นึกออกปะ
แม่นว่าเดี๋ยวนี้สาธุเด้อ ข้าขอย่อมือไหว้คุณครูทุกท่าน ย่อมือไหว้เจ้าคุณครูทุกท่าน เจ้าคุณอาจารย์ ข้าขอยกใส่เกล้า ย่อขึ้นใส่เศียร สาธุเด้อ ขออย่าสุให้เปื้อนให้ขอเรียนเร็วไว ขออย่ามีไอละสะดวกหนีข้อนองกับสมอง ของข้าผู้มาลำปลอดโปร่ง คนนวัดไว้แก้วมากลางซอยสู้ นอกจากนั้นคุณเทพธิดา นอกจากนั้นคุณเทพธิดา พระคุณนาคานาคเนาในนาม สาธุเด้อ ให้มาเนมมานำข้าอีนางลำนักแอว ให้แววอยู่เรื่อยก่อนข้าอย่าให้หลง สาธุเด้อกับตระกูลองค์ไทย องค์ไทยละโคดมบทสอนสั่งอีนางวังสู่มือบ่มีเว้นวางเว้น ตัวสาวนางนี่บ่เคยได้เว้นประมาทแห่งคุณครู สาธุเด้อ ขอให้สมบูรณ์ดีสู่อันนำอยู่ ฉันละถวาย หูแล้วสิเดินละก่อนก่อนแอนลำสแกนบอกให้อีนางน้องสิว่าก่อน
เลิศ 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 ชอบ ชอบ ส่วนตัวข้อยเป็นคนแบบชอบวัฒนธรรมอย่างแบบนี้
แม่นว่านอนหายกะเพาะข้าวแล้วสิเดินดงส้มป่า เพาะข้าวแล้วเดินดงส้มป่า อุปมาใส่เรื่องนิทานข่าวข่าวสาร พัดภาคบ้านเดินผ่านไปกวาง กวางกันหมอลำเที่ยวดงมาเดินดัน ลำทางสั้นลำเทิงเขากวาง จังว่าลำข่าวขอมาลองใส่แคน ตีนเหยียบแป้นแคนเป่าลำตับ ยอมือแผ่นแอนถ้วยตั้งก่อน ตั้งก่อนนั้นประพันธ์ปิดก่อนแต่งแสดงให้พี่น้องฟังลองม่วนเพลิน แสนอยากเยินขะเดินอยู่ในพง แสนอยากเยินขะเดินอยู่ในพง ลาวบ่เดินดงห่มผ้าจ๋าเป็นเทียน สำเนียงนั้นละบ่ทันบันม่วน ผู้ทุกข์ก็ยากเยินเบียนเข้าปานา ชมมาลาฉันล่าเริงใจ ชมมาลาฉันล่าเริงใจ ยามฉลองเพียงไกลหัวใจว่าฉันเปิด เดินดงเขาไปเขาโคกหอมเด้อก็หอมดอกไม้หัวใจน้องข้างหลัง สีหน้าว่างจาก
นั่นล่ะพี่น้องครับผม นี่แหละเนาะ เคยไว้ก็ตลกวัฒนธรรม กระเทยวัฒนธรรม เขาเจ้าสิมักแซวกันพี่น้องครับ แต่ว่าก็น่ารัก ข้อยชื่นชอบนะฮะ ล่าสุดนี่เพิ่นก็มีโชว์ใหม่ออกมาเด้ อันนี้ก็เฮ็ดดีคือกัน ตลกคือกันพี่น้องครับ สำหรับบิ๊กกี้กับคุณม่อน หม่อนศรีบ่ คุณบิ๊กกี้ คุณหม่อนศรีเพิ่นได้โชว์เอาเพลงอัน แม่ค้าไล่หมาให้หนูแหน่ของอัน หยังก่อ ย่าหา เฮ้ย ชื่อแดงๆ อิหยังวะ เจมิ่ง แล้วเอาเพลงของเจมิ่งมาเฮ็ดเป็นเวอร์ชันแบบร้อง แล้วก็เล่น MV เป็นตลกบนเวทีพี่น้องครับ ก็น่ารัก น่ารัก โอ้ ข้อยชื่นชอบนะฮะ คุณบิ๊กกี้ศรีนานวลฮะ ผมเป็น FC อันยายโสวัสดอยู่เด้อ <laughs> ติดตามคลิปยายโสวัสดอยู่เรื่อยๆ อยู่นะครับผม แล้วก็เห็นความน่ารักเนาะ ระหว่างเป็นฟีลแบบแม่ลูก เป็นฟีลยายหลานจั่งซี้นะ น่ารักดี น่ารักดีนะฮะ แล้วก็ชื่นชอบ และอยากมีโอกาสพี่น้องครับ มีโอกาสได้ไปเบิ่งซานเล้าบันเทิงศิลป์แบบหน้าฮ้านหน้าเวทีสักครั้งหนึ่งกันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ได้ติดตามฤดูกาลปี 67 ฮอดปี 68 นี่ต้องบอกว่าชื่นชอบนะฮะ ชื่นชอบซานเล้าบันเทิงศิลป์ ว่าสิมาเว้าหลายเทื่อแล้วล่ะ ก็บ่มีโอกาสได้เว้าจักเทื่อพี่น้องครับผม แต่ว่าทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็แล้วแต่มุมมองแต่ละคนเด้อพี่น้องเด้อ อย่างข้อยเองข้อยนำเสนอในฐานะของคนที่เบิ่งแล้วชื่นชอบ เบิ่งแล้วประทับใจ คนอื่นคิดแบบใด รู้สึกแบบใดก็คอมเมนต์เข้ามาแหน่กันแล้วกันเนาะพี่น้องเนาะ และทั้งหมดนี่คือรายการจักรวาลลูกทุ่งกับบักหล้าหนุ่มจิระ จิระเล่นจิระเล่า มาสิเว้าสู่ฟัง ฝากกดหัวใจ กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่องจิระแหน่กันแล้วกัน สวัสดีครับ